คลิปนี้จะเป็นการสอนการกรอกแบบฟอร์มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เริ่มแรกเราต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ของกระทรวงการคลัง เดี๋ยวจะมีการแปะลิงก์ให้ตรงรายละเอียดนะคะ จากนั้นเราก็ต้องเลื่อนหาโครงการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเขาจะเริ่มเปิดลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ ห้า กันยายน ถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคมค่ะ จากนั้นก็คลิกเข้าไปจะเจอหน้าต่างบานใหม่ ซึ่งมีปุ่มสีเขียวเหมาะสำหรับกับผู้ที่ต้องการลงทะเบียนแบบออนไลน์ หากท่านใดที่ไม่สะดวกการลงทะเบียนแบบออนไลน์ให้เลื่อนลงมาที่ปุ่มดาวน์โหลดเอกสารโครงการ เจอแบบฟอร์มโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ในแบบฟอร์มของเขาก็จะมีหน่วยงานที่รับลงทะเบียนอยู่ด้วยกันทั้งหมด เจ็ด หน่วยงาน คือสำนักงานคลังจังหวัด สำนักงานเขตกทม ที่ว่าการอำเภอ สำนักงานเมืองพัทยา ธนาคารธกส ธนาคารออมสิน และธนาคารกรุงไทย ตัวอย่างของวันนี้เราจะให้อยู่ที่สำนักงานเขตกทม กรอกรายละเอียดวันเดือนปีที่ลงทะเบียนให้เรียบร้อย เขาจะมีคำชี้แจงสีแดงนะคะ เขาบอกว่าเพื่อประโยชน์ของท่าน กรุณาเขียนด้วยตัวบรรจง อ่านง่าย เข้าใจง่าย ครบถ้วน และถูกต้อง ส่วนที่หนึ่ง ข้อมูลส่วนตัวของผู้ลงทะเบียน จะมีหัวข้อย่อยๆ แยกลงมาอีก สถานะปัจจุบัน หากท่านใดมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้ว ให้ติ๊กที่มีบัตร แต่ถ้าไม่มี เราก็ติ๊กตรงที่คำว่าไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในรอบนี้เราจะขอเป็นแบบไม่มีบัตรนะคะ จากนั้นจะเป็นการกรอกเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก มาที่คำนำหน้า ชื่อ นามสกุล ให้เราเลือกข้อมูลตามหน้าบัตรประจำตัวประชาชน ตัวอย่างวันนี้เป็นผู้หญิงนะคะ ติ๊กนาง ชื่องามตา ชื่อกลางไม่มี นามสกุลใจดี วันเดือนปีเกิด ขอเป็นพุทธศักราช หมายเลขโทรศัพท์ ข้อมูลตรงนี้ค่อนข้างสำคัญมาก กรุณาตรวจสอบและตรวจทานให้ดีก่อนยื่นรายละเอียดส่งให้เจ้าหน้าที่ ในส่วนของที่อยู่ปัจจุบัน ให้ใส่รายละเอียดไปให้ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้าน อาคาร ตรอก ซอย ถนน แขวง อำเภอ จังหวัด และรหัสไปรษณีย์ วุฒิการศึกษาสูงสุด สามารถเลือกติ๊กรายละเอียดตามความเป็นจริงได้ ในที่นี้ขอยกตัวอย่างเป็นม หก และมศห้า สถานภาพการมีครอบครัว เราเน้นเฉพาะคนที่ยังมีชีวิตอยู่ ต้องเป็นสามีภรรยาที่มีการจดทะเบียนสมรส หรือถ้าเป็นบุตรก็ต้องเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย และมีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ ในที่นี้ขอเป็นมีคู่สมรสนะคะ ถ้ามีคู่สมรสแล้วเราต้องทำข้อ สิบจุดสอง และก็ส่วนที่ห้า แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องทำค่ะ ถ้ามีบุตรแล้วให้ติ๊กตรงที่มีบุตรและใส่จำนวนคนลงไป การผูกบัตรประจำตัวประชาชนกับพร้อมเพย์ ถ้ามีให้ติ๊กที่มีค่ะ ส่วนที่สองจะเป็นในเรื่องของการประกอบอาชีพ การประกอบอาชีพเราจะเน้นที่อาชีพหลักของผู้ลงทะเบียนก่อน หากคุณว่างงานให้ติ๊กที่ว่างงาน แต่ถ้าคุณมีงานทำคุณต้องมาลงรายละเอียดด้านล่างอีกรอบหนึ่ง เช่น งานที่คุณทำคืองานอะไร รับจ้างอิสระ หรือเป็นลูกจ้าง หรือธุรกิจส่วนตัว ในที่นี้ขอเป็นลูกจ้างภาคงานก่อสร้างนะคะ ซึ่งในอาชีพหลักเนี่ยเขาจะมีให้เลือกหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการ ผู้รับบำนาญ ผู้รับบำเหน็จรายเดือน เกษตรกร ถ้าเป็นเกษตรกร เขาก็ขยายความว่าเป็นการปลูกพืช การเลี้ยงปศุสัตว์ การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ การทำการประมง ซึ่งเราต้องมาลงรายละเอียดให้ครบถ้วน หากในตอนแรกเราติ๊กว่าเราไม่มีคู่สมรส ก็ไม่จำเป็นต้องทำข้อที่ สิบจุดสอง แต่ถ้าเราติ๊กว่ามี เราต้องทำข้อที่ สิบจุดสอง อาชีพหลักของคู่สมรส โดยอาชีพก็มีตัวเลือกให้เลือกเหมือนกับผู้ที่ขอลงทะเบียน หากคุณว่างงาน ให้ติ๊กว่าพร้อมทำงานหรือไม่พร้อมทำงาน ไม่พร้อมทำงานในตัวอย่างที่เป็น เช่น แม่บ้าน ผู้พิการ ผู้สูงอายุ เป็นต้น ในเคสนี้เราสมมุติว่าให้มีงานทำ แต่ยึดอาชีพเกษตรกร หากเป็นเกษตรกรเราก็ต้องมาเลือกประเภทของเกษตรกรที่เราทำด้วย ว่าเป็นการปลูกพืช เลี้ยงปศุสัตว์ หรือเลี้ยงสัตว์น้ำ ในที่นี้ขอเป็นการปลูกพืชและปลูกต้นข้าว ในส่วนที่สาม รายได้และหนี้สิน ข้อที่สิบเอ็ด รายได้รวมของผู้ลงทะเบียน ถ้าเราไม่มีรายได้ให้ติ๊กว่าไม่มีรายได้ แต่ตัวอย่างวันนี้เรามีอาชีพ ดังนั้นเราต้องติ๊กว่ามีรายได้ และเป็นรายได้หลักที่มาจากการประกอบอาชีพ คิดเป็นเงินรวมเท่าไหร่ต่อปี ต้องติ๊กเข้าไปด้วยนะคะ สิบสอง รายได้รวมของสมาชิกในครอบครัวที่ไม่รวมผู้ลงทะเบียน อาจจะหมายถึงสามีหรือบุตร และนำรายได้ทั้งหมดมารวมกันเพื่อหารายได้รวมต่อปี สิบสาม หนี้สินในระบบและนอกระบบของผู้ลงทะเบียน ณ วันที่ลงทะเบียน หนี้สินในระบบคือการกู้ยืมเงินจากธนาคารสหกรณ์กองทุนผู้กู้ยืมเพื่อการศึกษา หนี้สินนอกระบบ อาทิเช่นการกู้ยืมเงินระหว่างเพื่อนฝูงญาติพี่น้องบุคคลทั่วไปนายทุนหรือเงินด่วนออนไลน์เป็นต้น ณ ที่นี้เราถือว่าเราเป็นคนที่มีหนี้สินและเป็นหนี้สินนอกระบบ เพราะเรากู้เงินด่วนออนไลน์มา ส่วนที่สี่ ความต้องการให้ภาครัฐช่วยเหลือ ในข้อ สิบสี่ ท่านมีความต้องการให้ภาครัฐช่วยเหลือเพิ่มเติมในด้านใดบ้าง ถ้าไม่ต้องการให้ติ๊กไม่ต้องการ เพราะว่าสวัสดิการปัจจุบันเพียงพอแล้ว แต่ถ้าต้องการเราสามารถเลือกได้มากกว่าหนึ่งข้อ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของลดภาระค่าครองชีพในชีวิตประจำวัน ได้แก่ ค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ค่าใช้จ่ายด้านพลังงานและสาธารณูปโภค น้ำมันเบนซิน น้ำมันดีเซล แก๊สโซฮอล์ แก๊สหุงต้ม ค่าไฟฟ้า ค่าน้ำประปา และอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นค่าโดยสารเราก็สามารถติ๊กได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้า รถไฟ รถเมล์ เรือ รถทัวร์ รถตู้ ค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา ค่าเล่าเรียน ค่าอุปกรณ์การศึกษา ค่าอาหารกลางวัน ค่าเดินทางไปสถานศึกษา ค่าใช้จ่ายด้านที่อยู่อาศัย ไม่ว่าจะเป็นค่าเช่า ค่าซ่อมแซมหรือต่อเติมที่อยู่อาศัย เราสามารถติ๊กได้หมดเลยนะคะ ค่ารักษาพยาบาลหรือดูแลสุขภาพ หากคุณไม่มีงาน คุณสามารถให้เขาช่วยในเรื่องของการหางานให้ และเราก็ติ๊กว่าเราสนใจด้านใด ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร ทำงานที่มีนายจ้าง หรือทำงานอิสระ หรือถ้าต้องการฝึกทักษะฝีมือหรือเพิ่มพูนศักยภาพ เราก็สามารถเลือกได้เหมือนกันว่าเราจะเข้าสู่การอบรมเพิ่มทักษะอาชีพเกษตรกร หรือเพิ่มทักษะประกอบวิชาชีพอื่น ช่วยในการหาสินเชื่อก็ได้ เพื่อของการลงทุนและการปรับเปลี่ยนผลิตภัณฑ์สินค้าการเกษตร หรือลงทุนเพื่อการศึกษา แก้ไขหนี้เงินกู้นอกระบบ ก็คือช่วยเหลือในด้านสินเชื่อ ช่วยเหลือในด้านไกล่เกลี่ยหนี้นอกระบบให้ ส่วนที่ห้า ข้อมูลสมาชิกในครอบครัวของผู้ลงทะเบียน เฉพาะกรณีมีครอบครัวและมีชีวิตอยู่ ในที่นี้เราติ๊กว่าเรามีคู่สมรสและมีบุตรด้วยจำนวนหนึ่งคน ดังนั้นเราต้องเอารายละเอียดมาใส่ด้วยค่ะ ซึ่งข้อมูลที่กรอกก็จะมีเพียงแค่เลขประจำตัวประชาชน ชื่อ ชื่อกลาง นามสกุล วันเดือนปีเกิด หากเรามีบุตรถึงเก้าคน เราก็สามารถกรอกรายละเอียดบุตรได้ถึงเก้าคน หลังจากกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้ทำการตรวจทาน จากนั้นในส่วนที่หก เป็นคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ในข้อมูลตรงนี้เขาจะมีรายละเอียดให้เราอ่าน โดยคุณสมบัติโดยย่อนะคะ ก็ต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป มีรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี รายได้เฉลี่ยครอบครัวไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี มีทรัพย์สินที่เป็นเงินฝาก สลาก พันธบัตร และตราสารหนี้ภาครัฐไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคน ต้องไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ตามที่กำหนด ไม่มีบัตรเครดิต มีวงเงินกู้ที่เป็นที่อยู่อาศัยรวมไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ล้านบาท หรือวงเงินกู้ยานพาหนะรวมไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท
เมื่ออ่านรายละเอียดครบถ้วนแล้ว ก็สามารถลงนามรับรองความถูกต้องของผู้ลงทะเบียนได้เลยค่ะ อันนี้เป็นจุดที่หนึ่ง ส่วนที่แปด การยินยอมให้เปิดเผยและตรวจสอบข้อมูล ในส่วนนี้จะเป็นการยอมให้เปิดเผยข้อมูลของผู้ลงทะเบียนและบุคคลในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นสามี ภรรยา บุตร ดังนั้นจึงจำเป็นจะต้องมีลายมือชื่อของบุคคลดังกล่าว จากนั้นผู้ลงทะเบียนจะต้องลงลายมือชื่อในจุดที่สองอีกเพิ่มเติมค่ะ
ในส่วนที่เก้าจะเป็นสำหรับเจ้าหน้าที่แล้วในเรื่องของการดูเอกสารหลักฐานยืนยันการลงทะเบียน ข้อสำคัญที่สุดเราต้องเตรียมเอกสารให้ครบ ไม่ว่าจะเป็นสำเนาบัตรประชาชนที่รับรองความถูกต้องจากผู้ลงทะเบียน สำเนาบัตรประชาชนของคู่สมรส สำเนาบัตรประชาชนของบุตรที่ถูกต้องตามกฎหมาย ในกรณีที่มีหนังสือมอบอำนาจก็ต้องมีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้มอบอำนาจ และสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้รับมอบอำนาจ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะก็จะให้หลักฐานยืนยันการลงทะเบียน ห้ามทำใบนี้หายเด็ดขาด ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับเราด้วยนะคะ มีหมูหนูเก๋